เฮ้ยใหญ่แล้วขอนทางนี้ก็ได้ว่าอันนี้เก็บได้อยู่อืมนี่สวัสดีพ่อพี่น้องจากช่อง YouTube Tui In UK สี่สองแปดเก้านะคะวันนี้ก็คือเก่าเนาะค่ะพ่อพี่น้อง คนชอบหาเห็ดตากับยายเข้าป่าหาเห็ดประจำค่ะมาค่ะพ่อพี่น้องมื้อนี้ก็จะพามาเก็บเห็ดอีกคือเก่าล่ะขอมีเวลาเขาจะป่าหาเห็ดเห็นบ่นั่นพ่อพี่น้องเด้อขอสดงามๆกันเอาตัดเอาตาฝรั่งตัดด้วยสิดึงเอาตามสบายอืมงามๆทางนี้ก็ได้ใหญ่แล้วเด้อนั่นนั่นอย่างงามเลยนี่เห็นบ่พ่อพี่น้องทั้งคนอีกนะเอาตัดตาฝรั่งเนาะตัดจะดึงเอาตามสบายเลยนี่สะอาดสะอ้านดีล้างง่ายๆแบบนี้นะเอาทางนี้นี่ทางนี้ถือกินไปเหลืออยู่ตรงนี้ดีอยู่หรอกยังเหลืออยู่คนละครึ่งอือฮึ This one also. นี่ทางนี้มีเห็ดหูหนูพร้อมเด้อนี่ <laughs> ถือกินอยู่กับเหลืออยู่พ่อพี่น้องอืมนี่เห็นบ่นะอืมถือกินตามพลังเออยังเอาได้อยู่ดอกของธรรมศาสตร์บ่มีสารพิษเนาะนี่ไปทางนี้ถือกินอยู่แต่ก็เหลืออยู่เดี๋ยวพอได้เก็บนี่ก็ถือกินแบ่งไป <laughs> เหลือพอได้เก็บอยู่เนาะพ่อพี่น้องโอ้ยมื่นพ่อพี่น้อง ฝนตกมันมืนเนาะ น้ำเด้อน้ำให้ละ ดอกนี้เอาโลด นี่นอนอยู่ No cross cut half. อืม เอาสองดอกข้างนี้ โอเค โอ้ มือหน่อยๆกำดอกเห็ดมิดกิ๊บเลย เนี่ยพอเก็บแล้วมื้อนี้ นะ โอ้ยมันมืด <laughs> นั่น เห็นบ่พ่อพี่น้อง นะ พอดีเก็บแล้วมื้อนี้เอา เก็บได้เลยเฮาตาฝรั่ง โอ้ โอเค
Ones.
พอดีแล้ว ใหญ่กว่านี้ก็สิได้กินหนอนแล้ว พอดีเนาะพ่อพี่น้องรุ่นนี้ คือ
It's four.
โอ้
Two small and two big. And take the two. Okay?
โอเค
And if I can just take the
เอาลงมาเบิดก่อนล่ะ มีทางเลือกเลย เอาเบิดก่อนแล้วเนาะพ่อพี่น้อง ฮับเจ้าวันนี้ อึ๊บ อือ นี่
Okay.
ก็เอาบวชวันนั้นมันใหญ่นั่น เหลืออยู่สองกอสามกอหน่อยๆยายเอาไว้นะเห็นว่าอยู่ข้างบนนั่นก็เหลืออีก สุดๆ อืมถือกินบนละพี่น้องข้างล่างนะ อืม มันโตน ถากบ่กินนะ งามงาม แต่บ่ถือกินนี่สีมันไหม
Can you pick out for me? Can you see it? There. Can you see it or not?
งมเอาพ่อพี่น้องเอ้ยยายก็บ่เห็นคือกัน อื้อบ่เห็นแล้วเนาะ ดอกน้อยๆก็ยังมีอยู่นะ เฮ้ยใหญ่แล้วขอนทางนี้ก็ได้ ว่าอันนี้เก็บได้อยู่ อืม เห็นไหม นี่ เนาะพ่อพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวต้มมึงเลยเด้อ เอามาเก็บเอา ตาฝรั่ง เก็บแต่กอมันใหญ่นี่ อืม อืม อันนี้ก็ ไว้ซะก่อนเนาะ อันนี้ขอนนี่ปีนี้บ่ค่อยหลายใหญ่ขึ้นมาก็บ่ทัน ตัวทงตัวถาก เอาพี่น้อง นะเอาไว้นี่ล่ะยายก็เลยยายบ่เก็บดอกไว้เพิ่นกินซะ ปีที่แล้วยายได้หลายอยู่ขอนนี่แต่ปีนี้ ออกมา ก็บ่ทันตัวทงตัวถาก เห็ดอิโนกิพ่อพี่น้อง อืม งามงาม เนี่ยตั้งนี้อีก น้อยๆก็เต็มเลย สุดท้ายค่ะคือเก่าเนาะค่ะพ่อพี่น้อง ไปเข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ขอให้ละล่ำรวยๆถูกหวยรวยเบอร์กันทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า ชมแล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่อง YouTube Tui In UK สี่สองแปดเก้าให้ยายเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ